ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมเกม Sunday night เมื่อคืนนี้เตะกันทั้งหมด สาม คู่นะครับผมก็เวลาจะคาบเกี่ยวกันอยู่ สาม คู่ คู่แรกเนี่ยเป็นเกมแดงเดือดระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับลิเวอร์พูลนะครับผมก็ ลิเวอร์พูลเนี่ยก็มาด้วยฟอร์มที่ดีกว่านะครับแล้วก็สามารถออกนำไปก่อนโดยหลุยส์ ดิอาซนะครับผมก็ตั้งแต่ช่วงต้นเกมนะครับผมแล้วก็จริงๆแล้วจังหวะในเกมนี้เนี่ยลิเวอร์พูลมีโอกาสในช่วงครึ่งแรกเนี่ยลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลมีโอกาสถึง สิบสี่ต่อศูนย์ ครั้งแฟนแมนยูก็เริ่มแบบตุ้มๆต่อมๆว่าจะโดนอีกหรือเปล่านะแต่ว่าความผิดพลาดของควอนซ่านะครับผมที่เกิดขึ้นในครึ่งหลังช่วงต้นครึ่งหลังเนี่ยมันทำซึ่งจริงควอนซ่าเนี่ยเกมนี้เขาเล่นได้ดีนะเล่นได้ดีเลยทั้งเกมแต่ว่าจังหวะผิดพลาดครั้งเดียวที่แบบว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาคิดอะไรจังหวะนั้นนะคือหลายๆคนคิดว่าเขาน่าจะจ่ายคืนประตูมั้งแต่ว่ากลับจ่ายเข้ากลางซึ่งเขาอาจจะไม่เห็นบรูโน่เฟอร์นันด์ที่อยู่ตรงนั้นพอดีบรูโน่เฟอร์นันด์ก็คิดเร็วทำเร็วนะครับพอบอลผ่านมาตรงหน้าก็หวดเลยจากเกือบกลางสนามมายิงเพราะว่าหันไปเห็นที่เคเลเฮอร์เนี่ยออกมาไกลนะครับก็ยิงเข้าประตูไปทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็เกมก็จะแลกกันเริ่มสูสีเพราะว่าจะเริ่มเกรงกันแล้วก็จะไม่ได้บุกหนักเหมือนเหมือนช่วงแรกๆนะครับผมแล้วก็ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ประตูจากโคบี้ไมนูที่กลับตัวยิงอย่างสวยนะเข้าประตูไปทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกนำไปสองประตูต่อหนึ่งจังหวะนั้นเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโมเมนตัมเริ่มมานะครับแต่ว่าสิ่งที่เทนฮากทำกลับเปลี่ยนตัวนะครับเอาปีกออกเอากลางรับลงแล้วก็เหมือนจะตั้งรับรอสวนแต่แฟนแมนยูกลับมองกันว่าตอนนั้นผมดูในในแชทหลายๆช่องก็จะมองกันว่าแฟนแมนยูจะบอกว่าเเหมือนตั้งรับรอโดนเมื่อวานแล้วก็โดนจริงๆกลายเป็นฮาวิเอเลียนะครับที่ลากบอลเข้ามาในเขตโทษนะครับผมแล้วก็โดนวันบิซาก้าสกัดล้มลงไปถึงแม้ว่าจะโดนหรือไม่โดนแต่ว่าจังหวะจังหวะนั้นน่ะมันโดนนิดโดนหน่อยแต่ว่าผู้ตัดสินก็ให้เป็นลูกโทษที่จุดโทษแล้วก็กลายเป็นโมเมดซาร่าลุกขึ้นมา ยิงลูกโทษที่จุดโทษตีเสมอได้เป็นสองประตูต่อสองแล้วก็ลิเวอร์พูลจริงๆก็พยายามจะบุกหนักนะเพื่อจะเอาประตูชัยชนะให้ได้แต่ก็ไม่สามารถทำได้จบเกมเสมอกันไปสองประตูต่อสองซึ่งก็ทำให้ ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่สามารถแซงอาร์เซนอลกลับขึ้นไปเป็นจ่าฝูงได้แต้มเท่ากันแต่ประตูได้เสียอาร์เซนอลดีกว่านะครับผมลิเวอร์พูลก็เลยอยู่อันดับสองไปส่วนคู่ถัดมาก็จะเป็นเกมระหว่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่เจอกับเชลซีโดยที่เชลซีออกนำไปก่อนนะโดยเตียโก้ซิลวานะครับผมตอนช่วงต้นเกมแต่ว่า แล้วก็มาโดนตีเสมอโดยเจเดนโบเกิลนะครับในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกนะครับผมแล้วก็จบครึ่งแรกเนี่ยก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแต่ว่าในช่วงครึ่งหลังเนี่ยเชลซีก็ยังพยายามที่จะบุกแล้วก็ พยายามที่จะ เอาชนะให้ได้นะครับแล้วก็ได้ประตูจากมาดูเอเก้นะครับผมก็ยิงซะสวยเลยนะครับผมลูกของมาดูเอเก้ก็ถือว่ายิงสวยนะครับผมในช่วงประมาณหนึ่งชั่วโมงของเกมพอดีนะครับผมเชลซีออกนำไปสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็จริงๆก็เก้าสิบนาทีแล้วก็ยังนำอยู่สองประตูต่อหนึ่งน่าจะได้สามแต้มแน่ๆแล้วสำหรับแฟนเชลซีแต่ก็สุดท้ายมาโดนแบ็คแม็กเบอร์นี่นะครับผมก็ยิงประตูตีเสมอให้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปได้สองประตูต่อสองทำให้เชลซีพลาดการเก็บสามแต้มได้แค่หนึ่งแต้มเท่านั้นสำหรับเกมนี้ส่วนคู่สุดท้ายตอนห้าทุ่มครึ่งนะครับผมก็จะเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านต้อนรับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับผมสเปอร์มีอดีตนักเตะของฟอเรสต์นะครับผมก็คือแบรนแดนจอห์นสันส่วนฟอเรสต์ก็มีอดีตโค้ชของสเปอร์ไปคุมทีมอยู่ก็คือนูโน่ นูโน่อัสปริซโตเออผมลืมชื่อเขาเฉยเลยสเปอร์เนี่ยออกนำไปก่อนนะครับผมโดยจังหวะบุกขึ้นมาของ ทิโมแวร์เนอร์บุกขึ้นไปทางซ้ายแล้วก็ปาดบอลเข้าไปกลางประตูนะครับผมแล้วก็กลายเป็นมูริโลกองหลังของทางนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับก็พลาดสกัดบอลเข้าประตูตัวเองไปนะครับทำให้สเปอร์นำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์แต่แล้วผ่านมาอีกไม่กี่นาทีช่วงประมาณครึ่งชั่วโมงประมาณนาทีที่ยี่สิบปลายๆนะครับผมก็กลายเป็นคริสวูดสามารถตีเสมอให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งโดยจังหวะนี้ก็ สเปอร์บุกเพลินไปหน่อยนะครับแล้วก็จังหวะโดนสวนเนี่ยก็ดูเหมือนไม่น่าจะมีอะไรแต่ว่าพอปาดบอลเข้ามาบอลมันทะลุมาถึงกลางประตูแล้วตรงนั้นมีคริสวูดอยู่ก็สามารถจบสกอร์ได้เสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแต่แน่นอนจังหวะของเกมที่เป็นแบบนี้พอสเปอร์เล่นไม่ได้อย่างใจแอนเขามักจะทำแบบนี้ก็คือพักครึ่งปุ๊บเปลี่ยนตัวเร็วทันทีแล้วก็เปลี่ยนคู่กลางเลยทีเดียวเปลี่ยนเอา ปั๊บมาตาซากับบิซูมาออกนะครับผมแล้วก็เอาฮอยเบียกกับเบตันกูลงมาแทนนะครับผมแล้วก็สามารถได้ประตูเร็วเลยนะครับในนาทีที่ห้าสิบสองกับห้าสิบแปดโดยนาทีที่ห้าสิบสองเป็นมิกกี้ฟานเดอร์เฟนเนี่ยสามารถยิงประตูตรงกรอบเขตโทษเลยยิงอย่างสวยนะก็แอสซิสต์โดยส่วนหนึ่งมินนะครับผมก็ฟานเดอร์เฟนยิงเข้าไปออกนำไปอีกครั้งเป็นสองประตูหนึ่งและในนาทีที่ห้าสิบแปดก็เป็นเปโดปอโรนะครับก็ได้หวดวอลเล่จากกลางประตูทำให้สเปอร์ออกนำไปสามประตูต่อหนึ่งและหลังจากนั้นสเปอร์ก็ยังบุกต่อนะครับผมแต่ว่าก็ไม่สามารถยิงประตูเพิ่มได้ให้สเปอร์ชนะไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับผมก็แซงแอสตันวิลล่าขึ้นมาอยู่อันดับสี่แล้วนะครับผมโดยที่แข่งน้อยกว่านะครับผมแต่ว่ามีคะแนนเท่ากันมีประตูได้เสียที่ดีกว่านะครับผมก็นี่คือในช่วงของ Sunday Night ที่ทั้งสามคู่เนี่ยมีประตูของเอ่อของแต่ละคู่เนี่ยฝั่งละสี่ประตูคู่ละสี่ประตูนะครับมีมีประตูกันถึงคู่ละสี่ประตูโดยสอง สอง สอง สองแล้วคู่สุดท้ายเนี่ยสาม หนึ่งนะครับผมแล้วก็หลังจากนี้ก็ช่วงกลางสัปดาห์ก็จะมีฟุตบอลยุโรปนะครับแล้วก็ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกจะกลับมาเตะกันอีกครั้งในวันช่วงวันสงกรานต์บ้านเราพอดีเลยนะครับวันเสาร์หน้าก็ติดตามชมกันได้ครับ